Data Team สำหรับ SME SME ที่คุณทำมาเนี่ยหรือว่าเป็น business ที่คุณเริ่มทำมาสักพักหนึ่งแล้วควรจะมี data team หรือเปล่า ถ้าสมมติคุณมีคนประมาณ ห้า คน สิบ คนอะไรเงี้ยส่วนตัวคิดว่ายังไม่ต้องมี data team หรือว่าคนที่ทำ data จริงๆ จังๆ ก็ได้ แต่ว่าประเด็นคือทุกๆ action หรือว่าทุกๆ กลยุทธ์ที่จะไปเนี่ยควรจะมี data มา support เสมอ เดี๋ยวนี้มันก็มีโซเชียลมีเดียเนอะไม่ว่าจะเป็น Instagram Facebook TikTok สมมติคุณอยากจะยิง ad อยากจะใช้เงินกับตรงนี้เงินคุณก็มีจำกัดเนาะอาจจะไม่ได้ยิงทุกแพลตฟอร์มด้วยเงินที่เยอะมากตลอด ถ้าสมมติคุณอยาก optimize ตรงนี้คุณอาจจะลองยิง ad ทั้ง สาม ช่องทางเลย แต่ว่าอาจจะช่องทางละ สองพัน สามพัน หรืออะไรก็ว่ากันไปแล้วคุณต้องมาได้ feedback จากตรงนี้ว่ายิงช่องทางไหนแล้วดี ยิงช่องทางไหนแล้ว work ที่สุดสำหรับผลิตภัณฑ์ของคุณหรือว่า service ของคุณ ถ้าจากตรงเนี้ยคุณก็เหมือนเอา Data ไปตัดสินใจได้แล้ว โดยที่ไม่ต้องมี Data Team ด้วยซ้ำหรือว่าจะเป็นเรื่องของการลงคอนเทนต์อย่างคอนเทนต์ที่คุณดูอยู่เนี่ยคุณอาจจะดูอยู่ใน TikTok หรือ Instagram ก็ได้ แต่ว่าถ้าคุณไปหาโพสต์คลิปเนี้ยในใน Facebook อ่ะคุณอาจจะไม่เจอมัน สิ่งพวกเนี้ยมันก็เกิดจากการวิเคราะห์ Data ที่เราผ่านการประมวลผลมาแล้วว่า ลงในช่องทางไหน work หรือว่าไม่ควรลงในช่องทางไหนอะไรประมาณนี้ มันก็เป็นเหมือนการวิเคราะห์ Data อย่างหนึ่งแล้วก็นำมาก่อให้เกิด action